Music DMD Music นะฮะต้อนรับทุกคนเลยเข้าสู่งานของเราวันนี้พร้อมแล้วหรือยัง ท่านนี้ Super C
สวัสดีครับพี่แบม
เยี่ยมมาก เยี่ยมมากโหเอ้ยเดี๋ยว
เยี่ยมมากครับ
อย่าเอาแค่ โอ้โห
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับโชว์เมื่อกี้ครับผม
ไม่มีใครเตรียมเลยว่าจะลงมาหาด้วยเนี่ย
เฮียก็ไม่ได้เตรียมกับใครเลย
ก็เท่มากครับ ชอบครับปกติไม่ค่อยแบบไม่ได้เห็นเฮียเต้นแบบอย่างนี้ขนาดนั้นครับ ชอบไหม ชอบ เดี๋ยวหลังจากนี้แหละจะได้เห็นเฮียโชว์สเต็ปมากขึ้นครับ หมายถึงว่าไม่ใช่วันนี้นะครับอาจจะแบบหลังจากนี้เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีแบบ โชว์เพลงนี้เยอะๆเลย
จบลงแล้วค่ะ
ฮะ เอารายการเมื่อวานเหรอ
<laughs> เราไม่ได้ปิดเลยนะ มันยาวนานตั้งแต่เมื่อวาน
ได้แล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวานรู้สึกกดดันมากครับวันนี้ก็
ปึ๊บ เออ
เสร็จงานเรียบร้อยแล้วเราโชว์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ฝากด้วยฮะ
นี่ อืม
Super Secret นะครับผมทาง DMD Music นะครับผมแล้วก็ช่องทางสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มนะครับผมฝากด้วยสำเร็จแล้วเย้เดี๋ยวรอดูซิงเกิลต่อไปด้วยแต่ฟังเพลงนี้ก่อนนะครับ
เออ ขอทำท่าสักนิดนึงได้ไหมคะ เพลงเพลงเพลง
ทำท่า
เจอกันเพลงหน้านะจ๊ะ
เจอกันเพลงหน้าครับผมแต่ฟังเพลงนี้ก่อนนะ
โอเค